สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่น้องไทเกอร์นะคะ ก็จะมากินมะม่วงนะคะ ตอนดึกดึกนะคะ อันนี้จะเป็นมะม่วงป่าหรือว่ามะม่วงเบานะคะ นี่เลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ แม่ก็จะใส่น้ำนะ ใส่กระมังนะคะ แล้วก็จะผสมนะคะ เกลือลงไป จะใส่เกลือลงไปนะคะ 1 ช้อนพอนะคะ เพราะว่ามะม่วงเบานะคะ ยางจะเยอะนะคะ ยางจะเยอะ เดี๋ยวแม่คนก่อน ให้น้ำเกลือละลายก่อนนะคะ ให้เกลือละลายก่อน อันนี้จะแบบช่วยนะคะ ให้แบบเราไม่คันคอนะคะ เพราะยางเขาเยอะมากเลยนะคะ เราก็ อันนี้แม่จะไม่ปอกเปลือกนะคะ จะกินแบบ แต่ว่าตรงเนี้ยนะคะ ต้องเอาออกนะจ๊ะ เราต้องเอาออกนะคะ กินไม่ได้นะคะ แม่กินไม่ได้นะคะ นะคะ นึกอยากกินนะคะ ตอนดึกๆ เนาะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็เราก็จะทำน้ำพริกปลาร้านะจ๊ะ อันนี้เราต้องแช่ไว้ก่อนนะคะ ให้แบบยางของมะม่วงออกก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะ อีกน้ำหนึ่งหรือว่าหลายๆ น้ำก็ได้นะคะ ถ้ายางเขายังไม่หมดนะคะ เพราะถ้าเรากินเลยอ่ะ มันกลัวเราคันคอเนาะ นะคะ กลัวคันปากอ่ะ นะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่ก็จะมาทำนะคะ น้ำพริกหรือว่าแจ่วนะคะ อันดับแรกก็คือขาดไม่ได้คือปลาร้าต่อนนะจ๊ะ นี่จ้า ปลาร้าต่อน นะคะ ขาดไม่ได้เลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ หอมแดง นะผงนัว พริกป่น แล้วก็น้ำตาลจ้ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็มะม่วงของแม่ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ก็ต้องแช่น้ำเกลือ แต่ว่าแม่ก็ล้างหลายๆน้ำนะคะ ประมาณ 5 น้ำ แล้วก็มาแช่น้ำเกลือน้ำที่ 6 นะคะ ก็ ต้องทำให้แบบ ยางเขา ออกให้หมดนะคะ หรือถ้าไม่หมดก็ให้มันเบาบางลงนะคะ เพราะว่ายางเยอะมากนะคะ อันนี้ก็โอเคแล้วนะคะ แม่แช่น้ำไปแล้ว เสร็จแล้วนะคะ อันนี้พร้อมทานได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าพร้อมกินได้เลยนะคะ ได้แล้วใช่ไหมคะ เรานะคะก็จะเอาส่วนผสมของเรานะคะ เทลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เติม น้ำปลาร้าเข้าไปอีกหน่อยนะจ๊ะ แล้วแต่ว่าเราจะเติมมากเติมน้อยนะคะ แม่เอาแค่นี้นะคะ เพราะว่ากินคนเดียวนะจ๊ะ เอาแค่นี้ก็ คุเรคุเรนะคะ ให้เข้ากันนะจ๊ะ คุเรคุเรให้เข้ากันจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็ พร้อมกินนะคะ เราก็ตักเลยจ้า